ผีปิง เฮ้ยไอแดงเหรอ
ไอแดงโอ้โหเซตไอ้นี่เปล่าเซต
ไอแดงว่ะ
ตัวนั้นเลยปะนะ
โทเทมหรือเปล่า
เออน่าจะ
เหนื่อยนะ
มีมีเซตโทเทมตัวนั้นเลย
โอเค
ดูอย่างนี้เลยพี่เสียเอ๊ะทันเจ
แกะ แบบนี้ไม่ต้องแกะปะหรือว่าแกะ
มาผม
ต้องแกะว่ะ
เดี๋ยวผม
ไม่งั้นแม่งปั่นไม่ได้นะปั่นไม่ใช่ไหม
มันมีตรงเครื่องล่างกลางอะไร
อ่าอ่าอ่ากูแกะให้
เฮ้ย
แล้วแม่ง
ผมไม่แกะ
แต่แม่มาอยู่บ้านใหญ่
ก็จะกรีดนั่นน่ะ
อุ้ยใครแกะอยู่ตรงเนี้ย
กูแกะอยู่
ทันปะ
ไม่ทันนี่
เอ้ยแต่มันไม่กรีดนั่นน่ะ
อยู่กับกูอยู่กูอยู่กู
สวัสดีครับคุณวอลลัส
อยู่อยู่
ปั้นอยู่ครับบนนี้
ตัวอยู่ไทยใจอยู่จีนก็
ไล่ปะ
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
แย่ละ
อยู่กูอยู่กูอยู่กูแล้วแม่ก็อยู่กู
โอเคโอเคโอเคผมปั่นซ้ายกลาง บ้านเล็กเป็นขวาล่างใช่ปะ
อยู่กับผมอยู่กับผม
สายล่าง
มันมันมันเรียกไปขวาล่างเหรอพี่
ไม่รู้อ่ะเออเป็นเป็นซ้ายล่างผมอยู่
สายล่างสายล่าง
โอเค
อยู่บนกลางเลยผมอยู่บนกลาง
กูพับเลย
ทิ้งก่อนพี่อยู่ผมอยู่ผมอยู่
เฮ้ยไปเครื่อง มึงต้องไปจากตรงนี้ว่ะแต่ยาเมื่อกี้มึงปั่นอยู่แล้วกูเล่นตรงนี้คือมึงเจ็บฟรีอ่ะ
โทเทมยังไม่แตกใช่ไหมพี่
พังไม่ได้
ภาพไปซ้าย
เฮ้ยแต่ผมว่าโอเคอยู่นะมัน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 ไม่มีโทเทมกรีดอ่ะ
อืมอืมผมว่าปล่อยไปเลยก็ได้นะมันเล่นจุดอะรอบที่แล้วปล่อยไปเลยก็ได้มันแค่รูนอะ
อยู่ผมอยู่ผม
ถ้ามีโทเทมกรีดแม่งจะเล่นยากกว่าเดิม
ตัวเดียว
ทิ้งนะทิ้งนะ
ตอนนั้นเจอละกวางรูน จุด
มาบนกลางมาบนกลาง
ออสปั่นไปเลย
โอ้ตรงนี้ตรงนี้มีโทเทมด้วยว่ะ
ขวาบนปั่น
ไอออสมึงอยู่มึงมึงอยู่ไหน
ขวาบนขวาบน
กูซ้ำ
เออ
กูซ้ำ กูซ้ำซัมมาสัมพุทโธพระควา
อืม
มีตีติดตาบอดด้วยเหรอพี่มีอาราแบบ
ไอแดงไอแดงติดตามบอดออสมานะออส มึงวิ่งไปก่อนมึงวิ่งไปหาเตยาล่างกลางออส
ได้ได้ได้
เดี๋ยวไปตามเครื่องยานเจเออ
มันไม่เอา เดี๋ยวผมแก้อีกโทเทมให้
แล้วกูแข่งพัง เฮ้ยมันเห็นนั่นน่ะ
เออ
สวย ไอ้ตรงขอนไม้ไอ้ตรงกองไม้อะผมปั่นคนเดียวนะ
อ่ะเห็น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 ไอ้มันเอามันเอาจานนะ
พี่เสียฝากเช็คเครื่องหน่อยพี่
เรียกกลับว่ะ
มันเดินไปจุดหรือเปล่าไม่รู้เอ้ยไปไล่ยันเจ
ผมผมแกะแต่แมสซ้ายกลางไปอะ
โกรธเลยกูขนาดนั้นวะน่ะ
มีลุ้นป่ะพี่พี่เสียพี่ร้องหาแล้ว
มีอยู่
โอเคโอเคแกให้อยู่แกให้
ลุ้น
ไอออสแกไหนอยู่
โปรดกูมาก
คุณไม่หายนะ
ยังไม่หายยังไม่หาย
ไอออสมาฮิวขวากะเหาะเออมาฮิวมาฮิวเออ
ได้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 แม่แต่ไม่นี่
เออ
ไม่ไล่ผมนะไม่ไล่ผมไปแล้วไปแล้ว
ไล่มึงออสไล่มึงไล่มึงไล่มึง
ผมขึ้นขอบบนผม
เอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เอาพี่เอกเอาพี่เอกเอาพี่เอก
เออให้มันเอาให้มันเอากูให้มันเอากูให้มันเอากู
มันก็ไม่ไหวกับคนรักเดียวไงน้องๆดูไว้ดิ คนรักเดียวเขาก็จุกตึงพี่เอกดูไว้พี่ระดับการจุกระดับคนรักเดียว
ผมอยู่บ้านใหญ่
จานหมดไปบ้านฟ้าจานอยู่ไหน
ผมอยู่บ้านฟ้าผมฉี่ออกมาละ
อ่ะผมฉีกอ่ะโอเคโอเค
ฝั่งบ้านใหญ่นะ
อยู่กับผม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 
โอเคไอ้บ้านฟ้าผมพับไม้เซฟไปแล้วนะแต่ว่ามันยังไม่พังมันยังมันยังไม่พังไม้พี่กระโดดไม้เล่นได้
โอเคโอเค
ไอตัวแฝดมากำลังไปนะพี่บ้านฟ้า
อยู่กับผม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 
โอเคเลย
เอมีสองตัว
มันได้กลิ่นความเจ้าชู้ไม่ใช่ครับ รักเดียวเสี่ยวทุกคนเสี่ยวทุกคนซะด้วย
ปั่นไหนกันปั่นไหนกัน
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
ผมปั่นกลางแมป
โอ้โอเคโอเคโอเค
ไม่เป็นไรผมออกให้ เอาไงหลายใจหรือเปล่าหลาย
บ้านใหญ่
มันไปบ้านใหญ่
ใจหรือเปล่า
โอเคโอเค
เฮ้ยเอาผมเอาผมเอาผมจาน
โอเคโอเค แกะโทเทมแม่งก่อน แต่ผมว่าโทเทมกรีดแม่งเก่งว่ะ
พี่จุดเหรอ
จานผมจะนอนไม้
จานนั่นแหละ รอเลย เอาสวยเลยพี่ ผมแค่โทเทมมันอยู่อะตอนนี้
อุ้ยโอ้โห
อันนี้น่าจะรูน
ไอ้ เฮ้ยมันไปมันไปโทเทมเข้าบ้านใหญ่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 นะ
ทันปะ
กูลุกได้ไม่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 กลับมากลับมากูกูลุกได้กูลุกได้กูลุกได้ฮิวกันให้เสร็จเลยกรุ๊ปกันเลย
โอเคงั้นผมปั่นฟรีนะผมปั่นฟรีนะตรงนี้
ปั่นฟรีจานปั่นฟรีจานปั่นฟรี
เฮ้ย
ปั่นฟรีอีสปูด สวัสดีครับน้องคูโรโกะ
เฮ้ยมาฮิวกูก่อนก็ได้นะ
รักเดียว
จุด
กูล้มกลางแมปอะเจอใครปะ
เอา ไม่ต้อง
เตะได้ปะเตะได้ปะ
อยู่นี่ อยู่แท้
ติดตาบอดอย่างนี้มันของ
ไอไอออสอยู่ไหน
อยู่เรื่องง่าย
อันนี้ปะ
อยู่สายกลางอยู่สายกลาง
ของ The Hack ปะโทเทม The Hack ไอ้
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วออสไม่ต้องมาไม่ต้องมากูลุกเองกูลุกได้กูลุกได้
The Hack
ได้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 
โอเค
กูเล่นบ้านใหญ่กูเล่นบ้านใหญ่แต่ญาติรักลูกไว้กูเล่นบ้านใหญ่ให้
นี่โทเทมตาบอดปะ
โอเคพี่
ของ The Hack ปะ
อืม ใช่
อยู่ไหนอะ
กูอยู่บ้านใหญ่กูอยู่บ้านใหญ่กูอยู่บ้านใหญ่กูจุกเด็กบ้านใหญ่เลย
เรื่องที่สาม
แสดงมันจะเล่นตีนอน
ไล่อยู่นะพี่ไล่อยู่
ไม่เอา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 
แก ทืบไม้อยู่
ไอ้นี่มันมาเบียร์ช้างชัยโยอะไรวะเนี่ย
บ้านใหญ่
มึงอยู่ไหนเตย่า
อยู่บนพี่
มันเดินไปบนนะ อ่า
เฮ้ยมาหาผมมาหา
อยู่ซ้าย
ไอออ
ผม
บนอยู่ซ้ายบนอยู่ซ้ายบน
สอยู่ไหน
สายกลางครับสายกลางสาย
อ่าเดี๋ยวกูไปหามึงสายกลาง
อยู่ผมบนอยู่ผมบน
คิวเสร็จละ จิ้มไปละ
เอาอยู่ก่อน
ปล่อยแดง
จะเล่น hitbox ต้นไม้กับมันอะวนต้นไม้ไม่ต้องไปวนไม้วนต้นไม้เอา พวกพวกต้นไม้อะ
ไม่ได้วะอ่า
เออ เวลามันปล่อยแดงอะวนไม้ไงเราก็โดนเราวนเราเน้นวนต้นไม้เอา hitbox เล่นกับมัน
กระทืบเครื่องกระทืบเครื่องไอ้ตรงบนที่ผมปั่นไปแก
จานแวะของบ้านฟ้าเลยก็ได้
ได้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 เดี๋ยวเข้าบ้านฟ้า
มาออส
อยู่กับผมอยู่กับผมตามผมตามผมไม่ไม่ไม่เลี้ยวเลี้ยว
ไม่ไม่ไม่เข้ามา
จะแย่
เลี้ยวเข้าซอยไปละ
เดี๋ยวผมพี่คิดครับ เดี๋ยวฉี่ออกให้พี่
เออเดี๋ยวกูปั่นให้
เรียกกลับมันเรียกกลับมันเรียกกลับมาละ
หาคนต่อหาคนต่อ
ผมไปปั่นขวาบนต่อนะ
ปั่นอยู่ ปั่นกลางแบบให้อยู่
ปั่นเลยกว่าบนอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ดิไอ้ตรงนั้นมันบนกลางนี่หว่า
อ่าบนกลางบนกลางอยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
โอเคกำลังไปปั่นบนกลางต่อ สวย
เจ้าแม่งอยู่สายกลางพี่
ไอ้นี่แอคใหม่เหรอแป๊บนึงผมแบนคนก่อน มันชอบมา
เอ้ยแล้วพี่เอกไม่ไม่เตะด้วยประเด็น
เบียร์ช้าง
กูไม่เตะกูให้โอกาสเด็กกูให้โอกาสเด็ก
เนี่ยไปก่อน
กูให้โอกาสเด็กไงกูอยากกูอยากทำร้ายเด็กกูให้โอกาสเด็ก
เบียร์ช้างชัยโย
เฮ้ย
มาโฆษณาเบียร์ช้างฟรีไม่ได้นะต้องจ่ายสปอนนะไม่ได้นะ กลุ่มมอสโกแตกแล้ว
เจ้าแม่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงเครื่อง
กำลังปั่นตรงบนกลางต่อ
โยผมกลางแมปจานปั่นได้บนไอ้ไปจานไปบนกลางจานไปบน
เครื่องไหนอะ
เฮ้ยมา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 
กลาง แล้วผมเข้าเครื่องนี้ให้
แกะเลยปะ แกะนะ
ห่วงเครื่องห่วงเครื่องเครื่องจะเสร็จ
ห้องไหน
ทืบเครื่อง
เออ
แกะแล้วฮิวกับเซย่าเลยออส
ใช่
เฮ้ยมึงไม่ต้องแกะก็ได้นะโอ้ไม่ทันละ
เฮ้ยมันดึงกลับมันดึงกลับ
มันกลับไปแล้วนะมันกลับไปแล้วนะมันกลับไปแล้วนะ
อ่าอยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผมจานเข้าเครื่องนู้นได้
โอเคได้ได้ ผมไม่ได้ stream ครับ TikTok ปล่อยแดงมาปะวะ
ไม่อยู่กับผมไอ้แดงอยู่กับผม
จัดไปครับผม ผมปั่นอยู่บนต่อ แต่ละมือแต่ละเด๋
ปั่นเลยครับบนปั่นเลยปั่นเลย
เบียร์ช้างชัยโย อยู่ดีมันมาโปรโมทเบียร์ช้างในช่องผมเฉยเลย เกินไป จะมาโปรโมทต้องมาซื้อสปอนกันดีๆดี
ไปเครื่องติดไปเครื่องติดไปเครื่องติด
ไม่ไม่ไปบนกลาง
ใช่ใช่มันมีประตูบนกลาง
ออสกบกูไอ้ระยะเปิดตูมากบ
ไม่เล่นแล้วเหรอ ไม่เล่นแล้วป่ะพี่งอนจัด
งอนจัดเลยเหรอ
เล่นอยู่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 
พี่นิ่งแล้ว อ่ะ
มันโดนมันโดนผมต้นไม้เทคอะ มันโดดผมไม่โดนใช่ผมมันโดดผมไม่โดนผมไม่เตะลูกมันนะผมไม่ทำร้ายเด็กยานผมก็เลยให้
ต้นไม้ตอก
ซ้ายกลางเสร็จแล้ว
มันซัดผมต่อ
แต่เขาคุมเนาะ
ไปกัน
เสร็จแล้วปะ
พี่
เฮ้ยมันมีโทเทมไฟอะไรในบ้านใหญ่ด้วยอะ
น่าจะจะพังแล้วนะ
จานวิ่งยาวจานวิ่งยาวจานวิ่งยาวไอ้ตะยะเปิดเลยตะยะเปิดเลย
ตาบอดปะ เล่นตาบอด
ไปแล้วจู้ไม่อยู่แล้วจ้า
ไหลจัดว่ะ
โฟล
คิดถึงเพยาเหรอ
ในมือถือกับในคอมอันไหนเล่นยากกว่ากัน ผมว่าในคอมว่ะ
ทันเนอร์มี
ในมือถือผมว่ามันเล่นง่ายกว่า โทเทมเดอะแฮก ทำสามแล้วอยากตาย